วันนี้เจอช่องผมเหมือนเดิมหนานซิ่งหนุ่มเหนือChannel ครับ นี่ครับ มาดูวัวครับ นี่ครับวัวที่ราคาผมไว้ หมื่นหก <laughs> นี่ครับหมื่นหกดูความสูงของวัวหมื่นหก โอ้โห สมมติครับสมมติซื้อมาสามหมื่นกว่าครับเดี๋ยวผม หมื่นหกนะตอนนี้หมื่นเจ็ดครับเนี่ย นี่ครับ อันนี้งัวดั้งงัวเดิมนะครับเนี่ย นี่ครับ แต่ทิ้งรถเกี่ยวมาแล้วครับ นี่ครับ นี่บอลนี้ตอนนี้น้ำออกอวัยวะเพศโอเค ปาดใหม่จ้ะ ปาดว่าจะเกิดนะนมกับบลงโอ้นมลง ว่าจะเกิดนะ